ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไม้ด่างนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำอา ฮอร์โมน ฮอร์โมนนมสดนะครับอ่า ฮอร์โมนนมสดก็มีประโยชน์นะครับ เอาไปรดผักรดต้นไม้นี่ก็สวยงามนะครับ เป็นอ่า เป็นฮอร์โมนที่ช่วยบำรุงต้นไม้ให้ดูสวยงามนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมอีกต่อไปนะครับ มาดูอุปกรณ์กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ถ้วยช้อนนะครับ แล้วก็นมจืดนะครับ เป็นแบบไหนก็ได้ แล้วก็ นมเปรี้ยวนะครับ นมเปรี้ยวมันมีจุลินทรีย์นะครับ มีจุลินทรีย์ อ่ะแล้วก็น้ำตาลนะครับ น้ำตาล อ่าเป็นน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับ แล้วก็ มี ขวดนะครับ ถังนะครับ เพื่อที่จะ ใส่ นมสดนะครับ คราวนี้ก็มาลงมือทำกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ตัดนมจืด เทใส่ถ้วยไปนะครับ โอเคนะครับ นมจืดใส่ถ้วยไปแล้ว คราวนี้ก็มา เป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ จะเป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับ หนึ่งช้อนนะครับ เทลงไปนะครับ อ่าคราวนี้ เป็นนมเปรี้ยวนะครับ นมเปรี้ยวมันมีจุลินทรีย์ นะครับ มีจุลินทรีย์ด้านในนะครับ แล้วก็ เทไปหนึ่งช้อนนะครับ โอเค อันนี้ก็คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน ง่ายๆนะครับ ฮอร์โมนนมสดง่ายๆนะครับ แล้วก็ ภาชนะ ใส่ขวดพลาสติกนะครับ เทใส่เลยนะครับ เทดีๆนะครับ โอ้ยหกแล้วครับโอ้โห เลยครับ ขออภัยด้วยนะครับมัน ออกไปนิดนึงนะครับก็ สำหรับส่วนผสมที่อยู่ในนี้ก็ กวาดกวาดกวาดนะครับ แล้วก็ หลังจากนี้ ก็ ปิดฝา ปิดฝาไม่ต้องแน่นนะครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้ปิดฝาแน่นก่อนครับเขย่าครับ นี่ เขย่าให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ อือหือมีกลิ่นนมหอมครับ เครับ ก็ได้เลยนะครับ ฮอร์โมนนมสดนะครับฮอร์โมนนมสด ง่ายๆนะครับ เอาไปทำกระดูนะครับรดน้ำต้นไม้ฉีดต้นไม้ใบสวยใบแข็งแรงใบกรอบนะครับ หรือว่าจะเป็นผักหรือว่าจะเป็น ไม้ประดับไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันทำให้ใบ ถ้าเป็นผักก็ใบกรอบนะครับถ้าเป็นไม้ประดับก็สวยงามนะครับแข็งแรงนะครับเป็นฮอร์โมนนมสดนะครับรอบหน้า เดี๋ยวถ้ามี คลิปอะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูกันอีกครั้งนะครับอ้อก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ